คุ้มบ่คุ้มกับทริป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเที่ยวสี่เกาะเมืองภูเก็ตทัวร์แปดชั่วโมงแต่ขอรวมไว้ใน
บาท
หนึ่ง นาทีสิให้รถตู้ไปรับอยู่โรงแรมหรือเดินทางมาเองก็ได้ทางทัวร์สิมีอาหารเช้าให้ต้นไปเกาะแรกที่เกาะไข่ในหรือไข่แมว
ทาง ให้
ดำน้ำเบิงปะการังและย่างซบเกาะบนเกาะนี้สิมีร้านอาหารสามารถไปสั่งซื้อกินได้
ส
และดื่มแอลกอฮอล์ได้ที่เกาะนี้เกาะเดียวสังเกตได้ว่าบนเกาะนี้ส่วนมากสิมีแต่เศษของปะการังที่น้ำได้พัดขึ้นมา
สั่ง
และพายางไปส้มๆรอบเกาะน้ำโคตรใส รวบรวมให้เบิ่งแค่สั้นๆ เดี๋ยวสิจัดเต็มให้ในคลิปถัดไปต่อไปเป็นเกาะที่สองชื่อว่าเกาะพนาเจ้าหน้าที่สิมีหมวกและไฟฉายให้ผู้ละอัน
ต่อ ซื้อ
เพื่อไว้ส่องความงามในถ้ำและทางย่าง เป็นจุดที่หนูมักที่สุดเหลื่อมภาพภาพคือจุดของหินย้อยฮอดเกือบปลายถ้ำคือจุดท้ายรูปแต่อยู่ดนๆบอกเลยว่าหันใจบ่ค่อยออก
คือ แต่
ไปเกาะที่ สาม เกาะไฮไลท์ส่วนใหญ่เขาสิเอิ้นว่าเกาะเจมส์บอนด์เพราะว่าเหมือนมีการมาถ่ายภาพยนตร์อยู่นี่แต่มันคือเขาพิงกันหรือเขาตาปูนั่นเองเกาะนี่อดกินน้ำบักพร้าวพอหนูบ่ได้เอาเงินสดลงจากเรือเลย
แต่ เกาะ
งดสแกน สีหน้าของคนหิวข้าวแต่โชคดีมีหมึกกรุบแสบซ่าลิ้นขนาด มาฮอดเกาะปันหยี เป็นที่รับประทานอาหารที่ทางทัวร์ได้จัดขึ้น บุฟเฟ่สามารถเลือกตักทานได้เลย กินเสร็จแล้วเขาให้เวลาไปเดินเล่นเทิงเกาะ ส่วนใหญ่หมู่บ้านนี้สิเป็นชาวมุสลิม ดีใจที่หนูได้พ้อคุณป้าเด้อค่ะ ต่อไปเป็นเกาะที่สี่เกาะสุดท้ายชื่อว่าเกาะห้อง เคยแต่เห็นในรูปในข่าว โอ้ มันต้องนอนลงแค่นู้เป็นของทางทัวร์บ่ต้องจกเงินเพิ่ม
เลือก
มีภูเขาอยู่รอบๆด้าน อันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นป่าปิรันยา
และหำ อุ๊ย มันเว้าได้บ่นี่
ต่อมาเป็นต้นไม้รูปทรงหัวใจ ลองจินตนาการกันเอาเองเด้อค่ะ จบทริปประมาณสี่โมงแลง เบิ่งจากท้องฟ้าแล้วฝนตกแน่นอน ตกอีหลีค่ะ สรุปเลยว่าทริปนี้โคตรคุ้ม จองได้ทางเพจอันดามารีนทัวร์นะคะ